สวัสดีค่ะ
ดีต่อใจ มนต์รักหนองผักกะแยง กระแสแรง ชวนคิดฮอดบ้าน ดันยอดวิวสูงในโลกออนไลน์ เรียกว่าตั้งแต่ออนแอร์มากระแสยังคงฮอตสู้แดดไม่เลิก สำหรับละครอารมณ์ดี มนต์รักหนองผักกะแยง ละครที่ชวนแฟนละครพักสมองมายิ้มหัวเราะคลายความเครียด ช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยความเป็นละครแนวฟีลกู๊ด ดูแล้วอบอุ่นหัวใจชวนคิดถึงบ้าน หลังจากออกอากาศให้ได้รับชมกระแสก็แรงฮิตขึ้นติดท็อป ห้า เทรนด์ทวิตเตอร์ และนอกจากนี้ยังทำสถิติด้วยยอดรับชมออนไลน์ทาง ซี เอช สาม Plus ทะลุแสนอย่างต่อเนื่องถึงสองวันติด ถือเป็นละครเรื่องแรกที่ทำยอดไว้เดือดจริงๆ สำหรับละครมนต์รักหนองผักกะแยงที่ได้พระเอกระดับแม่เหล็กอย่างณเดชน์ คูกิมิยะ มาประกบนางเอกสาวหน้าใส โบว์ เมลดา มาประเดิมลงจอเรื่องแรกก็ไม่ทำให้แฟนละครต้องผิดหวัง ด้วยเคมีที่เข้าขากันอย่างลงตัว รวมถึงเหล่าศิลปินดาราที่มาช่วยโปรโมทให้พระนางคู่นี้อีกด้วย อาทิ นางเอกสาวในชีวิตจริงของหนุ่มแบรี่ ญาญ่า อุรัสยา ก็นั่งรอดูบักเขียวเชียร์ส่งกำลังใจทะลุจอ โชว์หวานลงรูปแคปชั่นในอินสตาแกรมส่วนตัวว่า นั่งรอละครมา ด้านหนุ่มเจมส์มาก็ได้โพสต์เอาใจช่วยบักเขียวชวนแฟนๆมาดูละครด้วยกัน สาวโบก็ได้กำลังใจล้นหลาม แฟนๆต่างเข้ามาปากำลังใจในโลกออนไลน์ ด้วยฝีมือการแสดงที่น่าสนใจ ถ่ายทอดตัวละครชมพู่ออกมาน่ารักน่าเอ็นดู นอกจากนี้แฟนละครยังขอยกละครเรื่องนี้ให้เป็นละครน้ำดีอีกเรื่องหนึ่ง ที่เก็บรายละเอียดประเพณีวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของคนอีสานได้ดี จนอยากกลับบ้านกันเลยทีเดียว นอกจากบักเขียวและชมพู่ยังมีทีมนักแสดงคุณภาพอีกมากมาย ที่มาร่วมสร้างความบันเทิงให้การอยู่บ้านของท่านไม่น่าเบื่อ การันตีด้วยกระแสตอบรับที่ท่วมท้น ต่อจากนี้ละครจะเข้มข้นอีกขนาดไหนต้องติดตามในมนต์รักหนองผักกะแยง ทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที และวันเสาร์อาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาที ทางช่องสามกด สามสิบสาม นอกจากนี้สามารถดูสดและดูย้อนหลังได้ที่ ซี เอช สาม Plus
ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ